ตัวนี้หมื่นเดียวครับ
หมื่นเดียวตัวนี้เด้
ตัวนี้12,000
ตัวนี้12,000
ตัวนี้11,000
11,000
ครับ
ให้ตัวอีก
ตัวนั้นก็12,500ครับ
ตัวนี้12,500ตัวผู้
หมื่นเดียว
ตัวนี้หมื่นเดียว
ครับกันเอาเบิดผู้ตัวอยู่เหนียวตัวละ15,000ครับ
นะเบิดตัวละ15,500ตัว12,000ไล่ใส่กันเบิดเลยนี่จักตัวได้มากตัวพ่อเนกมันนี่
แม่หกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวเนาะพ่อเนกเอาราคาอ่อนๆของเราแล้วนี่ตัวละหมื่นกว่าบาทคันแม่นขายเบิดนี่ตัวละ15,000เนาะ15,000เบิดตัวราคาแพงราคาหยังกัน เฉลี่ยใส่กันหกตัว หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่แมนเบิด
ผู้สอง
ตัวผู้สองนั่นตัวผู้เด้อพี่น้องนี่ตัวผู้ตัวแม่สี่เอาเบอร์โทรพ่อเนกมาไปนี่
86
086
8555
8555
328
328ของพ่อเนกโทรเอกโทรทางพ่อเนกสารคามเนาะ
เลือดร้อยนะ
นี่เลือด ฝากเลือดร้อยอยู่ฟาร์มไปหาอยู่ฟาร์มนี่เนาะ
สาว
แม่สาว
แม่ลูก
แม่ลูก
แม่ท้อง
แม่ท้อง
ราคาหลักหมื่น
ราคาหลักหมื่นบ่ให้ถึงแสนนั่นปะ
ครับผม
พยายามต้มไก่สู้กินก็ได้
แม่นครับผมไก่จนยางเหยียบ
เรายาปลาปิ้งมีเบิดฮะว่าจะไปหาเนาะพี่น้องว่าจะไปหาพ่อเนกเด้อกันนี่เลยราคาถือๆกว่านี้ก็ไปหาเพิ่นได้พี่น้องหาพ่อเนกได้ อยู่เฮียนเราเลยนี่ นำหาพ่อเนกอยู่เฮียนเราได้ฮะ สีแล้วตกลง12เพิ่นบ่เอากันพะนะมันห่าง